เลือนสมรส เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ ตอนที่สาม ฉันคงไม่ไปค้างบ้านคุณหรอกนะคะ เอ่ยจบ หญิงสาวก็ก้าวเร็วๆออกมาจากห้องพักคนไข้ โดยมีดารากาและภควัตตามมาติดๆ ให้ผมไปส่งนะครับคุณโย ภควัตเอ่ยเร็วปรือ ราวกับกลัวว่าจะไม่ได้โอกาสนั้นมาไว้ในมือ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันกับยุ้ยเรากลับเองได้ คุณวัดกลับไปเฝ้าไข้คุณนิกเถอะนะคะ แต่ ภควัตอึกอัก ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงปล่อยให้หล่อนกลับเอง แต่นี่เขาไม่อยากรออีกแล้ว เพราะนอกจากการรอคอยจะทำให้เขาไม่ได้อะไรแล้ว ผู้แพ้รักอย่างเขายังต้องสูญเสียดารณีให้กับไอ้เพื่อนทรยศอีก ฉะนั้นเขาจึงไม่อยากรอคอย ให้ดารณีหลุดมือสุเรวินอีกต่อไปแล้ว ให้ผมไปส่งเถอะนะครับคุณโย ผมขอแค่ไปส่งคุณเท่านั้นเองนะครับ ผมขอร้อง อย่าเลยค่ะ ฉันเกรงใจ ดารณีปฏิเสธ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่วัด ยุ้ยกับพี่โยกลับกันเองได้ พี่ไปดูพี่นิกเถอะนะคะ ดารกาตอบแล้วก็ต้องใจหายวาบ เมื่อมองเห็นประกายตาวาววับฉายมาทางหล่อนวูบหนึ่ง และประกายตาคู่นั้นก็บอกหล่อนว่า เขาไม่ต้องการให้หล่อนมายุ่งเรื่องระหว่างเขากับดารณีเสียด้วย ก่อนแววตานั้นจะค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงในตาเรียวใหญ่นิ่งสนิท จ้องมองมาราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมว่าผู้หญิงนั่งแท็กซี่กลับบ้านสองคนก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี ให้ผมไปส่งเถอะนะครับคุณโย ไอ้นิกมันไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ คงไม่อันตรายหรอกครับคุณ เพราะพี่โยกับยุ้ยไม่ได้นั่งแท็กซี่กลับกันสองคนหรอกครับ แต่ผมจะไปส่งพวกเธอเอง น้ำเสียงทุ้มห้าวดังขึ้น พร้อมกับธนินก้าวมาจากเบื้องหลังของภควัตก่อนจะมาหยุดยืนอยู่เคียงข้างดารากา มือหนาเอื้อมมาคว้ามือเรียวของดารากาไปเกาะกุมไว้อย่างแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่ต้องเอ่ยออกไปเป็นคำพูด และหากว่าภควัตไม่โง่ เขาก็น่าจะเข้าใจว่าธนินกับดารากาเป็นอะไรกัน ขอตัวก่อนนะครับคุณ เอ่ยจบ ธนินก็ฉุดข้อมือหญิงสาวให้ออกเดินเช่นเดียวกับดารากา ที่ฉุดข้อมือพี่สาวให้ออกเดินตามมาเช่นกัน ยุ้ยขอบคุณพี่แมวมากนะคะ ถ้าพี่ไม่มา ป่านนี้ยุ้ยอาจจะโดนอีตาภควัตฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆแล้วก็ได้ คนอะไรไม่รู้ สายตาน่ากลัวพิลึก ดารกาเอ่ยทำลายความเงียบงันภายในรถให้พังคลืนลง ไหล่บางห่อเข้าหากันด้วยความกลัว เมื่อนึกถึงสายตาวาวับของภควัต ยุ้ยคิดไปเองหรือเปล่าจ๊ะ คุณภควัตเขาจะมองน้องพี่แบบนั้นทำไม ดารณีเอ่ยทั้งๆที่ยังคงนั่งหลับตานิ่งอยู่บนเบาะหลัง พี่โยกับพี่แมวจะหาว่ายุ้ยมองโลกในแง่ร้ายก็ได้นะคะ ไม่รู้สิคะ บางทียุ้ยก็รู้สึกว่าอีตานั่นมองพี่โยแปลกๆ เหมือนอยากจะมาทำหน้าที่สามีแทนพี่นิกอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ผมเองก็เห็นสายตาอย่างที่ยุ้ยเห็นเหมือนกันนะครับพี่โย ท่าทางหมอนี่ดูร้ายลึกยังไงก็ไม่รู้ ผมว่าทางที่ดีนะครับ พี่โยระวังตัวไว้หน่อยจะดีกว่า ธนินเตือน หัวคิ้วมังกรเข้มขมวดเข้าหากันมุ่นอย่างใช้ความคิด ดวงตาเล็กหยีทอประกายวูบหนึ่ง ขณะทอดมองไปยังกลางท้องถนนเบื้องหน้า ที่ค่อนข้างแออัดด้วยรถรา แม้ว่าจะเลยเวลาออกจากบ้านไปทำงานของคนวัยทำงาน และเรียนหนังสือของเด็กวัยเรียนมาหลายชั่วโมงแล้วก็ตาม จ้า แม้จะไม่อยากเชื่อในความหวาดระแวงของดารากาและรุ่นพี่หนุ่ม หากดารณีก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรออกไป ก่อนที่การสนทนาจะเบนไปยังเรื่องอื่น ในเวลาไล่เลี่ยกัน ภควัตก้าวเร็วๆกลับมาตามทางเดินแคบๆ กั้นระหว่างห้องพักคนไข้กลับมายังห้องพักของสุเรวิน และสวนกับวิภาวีที่เดินกระแทกเท้านำคุณวิภาวดีตรงมายังเขาด้วยท่าทีกระฟัดกระเฟียด เอาไปกินรังแตนที่ไหนมาล่ะคุณ ชายหนุ่มเอ่ยถาม ฉันก็ถูกนิกกี้ไล่ออกมาน่ะสิ ถามได้ พอนางดารณีเดินออกมา นิกกี้ก็ทำหน้าบึ้งไม่คุยกับฉันอีกเลย พอฉันพูดด้วยก็ไล่ฉันออกมาซะอีก งั้นเหรอ ริมฝีปากหนาโค้งขึ้นน้อยๆอย่างนึกสมเพชผู้หญิงตรงหน้า ดูเถอะเขาอุตส่าห์ปลอบใจหล่อนด้วยการพามาอยู่ด้วยในฐานะภรรยาชั่วคราว พร้อมกันนั้นก็มอบบทรักแสนพิศวาสให้หล่อน จนวิภาวีแทบคลั่ง แต่หล่อนก็ยังโหยหาความรักจากสุเรวินอยู่ร่ำไป ทั้งที่หล่อนก็รู้แล้วว่า ที่สุเรวินกลับมาคิดถึงหล่อนอีกครั้ง เพราะเขาสูญเสียความทรงจำ และหากความทรงจำของเขากลับมาเมื่อไหร่ละก็ สุเรวินก็คงจะกลับไปหาดารณีเหมือนเดิม ผู้หญิงอย่างวิภาวีก็แค่คนโง่เท่านั้นละ ถ้าหล่อนฉลาดได้สักกระพริกหนึ่งของเขา ชีวิตหล่อนก็คงไม่ต้องจมปลักอยู่กับความรักที่ไม่มีวันเป็นไปได้ และวังวนสวาทที่เขาเพียรป้อนให้โดยไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นไปได้เมื่อไหร่แบบนี้หรอก แล้วคุณล่ะ ไหนว่าจะไปส่งนางนั่นกับน้องมันไง ทำไมถึงได้เดินกลับมาคนเดียวล่ะ วิภาวียิ้มหยันตอบรอยยิ้มเย้ยอย่างไม่ปิดบังนั้น รู้สึกสะใจอย่างประหลาด ที่ภควัตเองก็ไม่ได้เก่งไปกว่าหล่อนนักหนาหรอก ถ้าไม่มีคนมาขวาง ผมก็คงได้ไปส่งมันแล้วล่ะนะ ชายหนุ่มตอบเสียงสะบัด ไม่สบอารมณ์นักที่ถูกเยาะเย้ยกลับซึ่งหน้าจากวิภาวี แล้วนี่คุณจะทำยังไงต่อไปล่ะ คุณวิภาวดีเชิดหน้าถามคู่ขาหนุ่มของลูกสาวคนเดียว แววตาทั้งคู่ที่มองมายังชายหนุ่มคราวลูกตรงหน้านั้น เต็มไปด้วยการหมิ่นแคลนราวกับว่าร่างสูงโปร่งบุคลิกภายนอกสุภาพเรียบร้อย ซึ่งซุกซ่อนคราบจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เอาไว้อย่างแนบเนียน เป็นเพียงมดปลวกสักตัว และนางจะไม่มีวันพึ่งพาเขาเลย หากว่านางไม่อยากได้ลูกเขยรวยๆคืนมาจากดารณี เพื่อจะได้สูบเงินจากบริษัทสุรศักดิ์กรุ๊ปมาพยุงกิจการร้านจิวเวลรี่ของนาง ที่กำลังงอนแง่นเต็มที หลังจากหมดความหวังไปนานแล้ว หลังจากวิภาวีกับสุเรวินเลิกรากันไป และนางกำลังกุมขมับกับภาระหนี้สินก้อนโต จนต้องยืมเงินจากภควัตมาผ่อนชำระหนี้ และต้องส่งวิภาวีไปขัดดอกตามข้อตกลงของเขา ไม่รู้เว้ย ยังไงพวกคุณก็ต้องช่วยให้ไอ้นิกกับเมียมันขาดกันให้ได้ เรื่องนั้นมันแน่อยู่แล้วล่ะนะ วิภาวีตอบเสียงสะบัด แน่ละว่าหล่อนไม่มีทางยอมให้ผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างดารณี มาคว้าสุเรวินไปครองเป็นรอบที่สองหรอก ช่วงเวลาหลังแต่งงานคล้ายภาพฝันร้าย ที่มีเพียงความขมขื่นตามติดหัวใจอันบอบช้ำผ่านไปอย่างเชื่องช้า ในความรู้สึกของดารณี พร้อมกับบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายที่ค่อยๆหายเป็นปกติ มีเพียงร่องรอยแผลเป็นเท่านั้น ที่ย้ำเตือนให้รู้ว่า เคยเกิดเหตุการณ์ที่ทำลายความรักของเขา ความฝันของเจ้าสาวหมาดๆอย่างหล่อนให้พังคลืนลง และแม้ว่าดารณีจะพยายามบอกตัวเองว่า หล่อนจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่มีเขาให้ได้ หากในบางเวลา หญิงสาวก็ยอมรับว่า ยังมีความอ่อนแอค้างค้างอยู่ภายในหัวใจ และคงต้องใช้เวลาสักระยะสำหรับเรียกคืนความเข้มแข็งทั้งหมดให้กลับคืนมา เสียงออดถี่กระชั้นดังมาจากหน้าประตูรั้ว พาให้หญิงสาวลุกจากโซฟาตัวนุ่มที่หล่อนนั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ลุกขึ้นก้าวเรื่อยๆไปยังที่มาของเสียง ก่อนริมฝีปากคู่งามจะเปิดยิ้มกว้าง เมื่อเห็นว่าสองสามีภรรยาร่างสมส่วนรออยู่หน้าประตูรั้วเหล็กโปร่งเป็นใคร และภาพที่หล่อนเห็นจนชินตา และเกิดความประทับใจไม่รู้ลืมก็คือ ชายสูงวัยนั่งอยู่บนวีลแชร์ โดยมีหญิงสูงวัยอีกคนยืนอยู่เบื้องหลังวีลแชร์คันนั้นด้วย คุณลุงคุณป้า สวัสดีค่ะ หญิงสาวยกมือขึ้นกระพุ่มไหว้ผู้สูงวัยกว่าทั้งสอง แล้วจึงกุลีกุจอเปิดประตูรั้วเชื้อเชิญสองสามีภรรยาเข้ามาในบ้าน ครู่ต่อมาคุณอานนท์และคุณจิตใส ก็เข้ามานั่งอยู่ภายในห้องรับแขก ไม่ได้เจอตั้งนาน คุณลุงกับคุณป้ายังดูแข็งแรงแจ่มใสเหมือนเดิมเลยนะคะ ดารณีเอ่ยพลางลุกเดินไปรินน้ำเย็นจากขวดน้ำในตู้เย็นในครัวเล็กๆ
แน่สิ ก็ลุงกับป้าไม่รู้จะเครียดไปทำไมนี่นา
ชายขาพิการเอ่ยยิ้มยิ้ม ใช่จ้า ว่าแต่ตอนนี้หนูกับคุณนิกเป็นยังไงบ้างล่ะลูก คุณจิตใสเลิกคิ้วถาม น้ำเสียงเปี่ยมด้วยความปราณี โยกับเขาเราไม่ได้เจอกันมาเดือนหนึ่งแล้วล่ะค่ะ หญิงสาวหยิบคุกกี้ชิ้นสุดท้ายใส่จานใบเล็ก พลางผลักประตูตู้เย็นให้ค่อยๆเลื่อนปิดลง อ้าว ไงงั้นล่ะลูก
อ้าว ไงงั้นล่ะลูก
สองสามีภรรยาโพล่งขึ้นเกือบพร้อมกัน ก็คุณนิกเขาจำโยไม่ได้นี่คะ คุณลุงคุณป้า แถมยังจำได้แต่แฟนเก่าอีก โยคงทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เอ แต่เท่าที่ป้ารู้จากหนูยุ้ยเนี่ย หมอบอกว่าความทรงจำของคุณนิกมีโอกาสฟื้นคืนมาไม่ใช่เหรอลูก คุณจิตใสจ้องหน้าหลานสาวคนโต ที่กำลังวางแก้วใส่น้ำเย็นกับจานใส่คุกกี้ลงบนโต๊ะเตี้ยตรงหน้า ค่ะ แต่นี่เขาไม่ได้ต้องการโยนี่คะคุณลุงคุณป้า หญิงสาวถอยหลังสองสามก้าวมาหย่อนกายลงบนเก้าอี้นวมอีกตัวด้วยความอ่อนล้าทั้งกายและใจ จนยากจะเก็บข่มความรู้สึกนั้นเอาไว้ได้อีกต่อไป
ลุงว่าคุณนิกเขาคงไม่ได้ตั้งใจที่จะลืมเลือนความรักของหนูหรอก แต่เขากำลังไม่สบาย แล้วความทรงจำของเขาก็ดันมาขาดหายเอาตอนที่มีหนูอยู่ในช่วงเวลานั้นพอดี มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการหลานลุงอีกต่อไปแล้ว ทั้งที่ความจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ยังไงลุงก็เชื่อว่าหัวใจคุณนิกยังมีหนูอยู่เต็มหัวใจ เพียงแต่ความไม่สบายอาจจะทำให้เขาลืมเลือนมันไปชั่วขณะก็ได้
คุณลุงคิดอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะ
ชายขาพิการพยักหน้าแล้วเอ่ยต่อว่า
สิ่งที่หนูควรทำจึงไม่ใช่การเดินหนีจากเขา แต่ควรจะช่วยให้ความทรงจำของเขากลับคืนมา รู้ไหม หนูจะยังไม่เชื่อคำพูดลุงตอนนี้ก็ได้ แต่หนูลองคิดดูเถอะว่า เวลาที่คนเราพยายามนึกถึงความทรงจำที่ขาดหายไปในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง และมีแค่ภาพลางๆแวบผ่านเข้ามาทีละนิด โดยที่เขาไม่สามารถประติดประต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้เลย ว่ามันคืออะไร เขาจะทุกข์ทรมานขนาดไหน แล้วหนูจะปล่อยให้คู่ชีวิตของหนูทุกข์ทรมานต่อไปอีกนานแค่ไหนกัน แล้วตัวหนูเองล่ะ จะทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้อีกนานเท่าไหร่
ชายขาพิการอธิบายซะยืดยาว นั่นสิจ้าวันที่หนูแต่งงานกับคุณนิก หนูกับเขาให้สัญญาต่อกันแล้วไม่ใช่เหรอว่า จะรักและดูแลกันตลอดไป ป้าอยากให้หนูกลับไปดูแลคุณนิกเขานะ ดูแลเหมือนอย่างที่ป้าดูแลคุณอานนท์ไงล่ะลูก คุณจิตใสสำทับยิ้มยิ้ม และนั่นทำให้ความสว่างก่อตัวเป็นจุดเล็กๆกลางหัวใจของดารณี และค่อยๆแผ่ขยายออกไปเป็นลำ ส่องให้หญิงสาวมองเห็นหนทางข้างหน้าว่า ตัวหล่อนเองควรจะเดินไปทางไหนดี จริงสินะ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในวันที่คุณอานนท์ประสบอุบัติเหตุกลายเป็นเจ้าชายนิทรา และหลังจากฟื้นคืนสติ ก็กลายเป็นคนพิการขาทั้งสองข้างอ่อนแรง ไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินได้เหมือนเดิม แล้วคุณป้าของหล่อนก็เป็นคนดูแลคู่ชีวิตของท่านมาโดยตลอดไม่ใช่หรือ แล้วทำไมหล่อนจะช่วยให้ความทรงจำของสามีหล่อนคืนกลับมาไม่ได้ หรือถ้าโชคร้าย ความทรงจำในช่วงเวลานั้นไม่กลับมา ทำไมหล่อนจะสร้างความทรงจำใหม่ ความรักครั้งใหม่ให้เกิดขึ้นภายในใจของเขาไม่ได้ล่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณลุงคุณป้า ที่เตือนสติโย หญิงสาวยกมือขึ้นกระพุ่มไหว้สองสามีภรรยาอีกครั้ง พักผ่อนให้สบายนะลูก ไว้หนูพร้อมทั้งกายและใจเมื่อไหร่ ค่อยกลับไปหาเขาก็ได้ คุณจิตใสเอ่ยพลางเอื้อมมือหยาบกร้านมาเกาะกุมมือเรียวเอาไว้หลวมๆ พร้อมกับตบหลังมือหล่อนเบาๆ อย่างต้องการให้กำลังใจ
ลุงกับป้าเอาใจช่วยหนูเสมอนะลูก
ค่ะคุณลุง โยจะพยายามทำให้ได้ค่ะ เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนเลยก็ว่าได้ ที่หญิงสาวรู้สึกว่า หัวใจทั้งดวงถูกอัดด้วยความสุขเสียจนพองโตแน่นคับอก ดวงตาคู่เรียวทอประกายแห่งความหวังขึ้นมาอีกครั้ง และมันคงจะอยู่ในหัวใจของหล่อนตลอดไป หากยังไม่ทันจะได้เริ่มทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ดารณีก็ต้องพบกับความประหลาดใจครั้งใหญ่ในรอบหนึ่งเดือน เพราะหลังจากคุณอานนท์กับคุณจิตสายขอตัวกลับไปไม่ทันไร และหล่อนเพิ่งจะกลับเข้ามาเตรียมอาหารเย็นไว้รับประทาน พร้อมกับดารกา ซึ่งจะกลับมาจากไปย่ำตอกหางานทำตลอดทั้งวัน มารับประทานอาหารร่วมกันตามปกตินั้น จู่ๆก็มีรถยนต์สไตล์สปอร์ตสีแดงเลือดหมูมันปราบไปทั้งคัน แล่นมาจอดหน้าประตูรั้ว พร้อมกับบีบแตรลั่น เร่งให้หล่อนต้องรีบวางมือจากการหั่นผัก แล้วจึงก้าวเร็วๆออกจากบ้านมายังประตูรั้ว แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องชะงัก เมื่อสายตาไปปะทะเข้ากับชายหนุ่มเจ้าของร่างสูง ผู้กำลังยืนนิ่งอยู่หน้ารถ สองมือล้วงกระเป๋ากางเกง คล้ายกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่